สวัสดีครับคนเกิดลัคนาราศีมังกรนะครับประจำช่วงเดือนธันวาคมนะครับคนเกิดลัคนาราศีมังกรครับดาวประจำตัวคุณนั้นยังมีตำแหน่งของความมั่นคงอยู่นะครับส่วนที่2ครับดาวประจำตัวของคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรในมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับดาวการงานของคุณนั้นนะฮะณขณะนี้มีตำแหน่งเป็นมหาจักรครับมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้อะไรจะต้องบุกบั่นฟันฉงเฉง แปลว่าในช่วงปัจจุบันนี้ครับดาวการงานนั้นมีตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่คำว่ามหาจักรแปลว่ายิ่งใหญ่นะแต่ต้องฟันฉงเฉงแปลว่าอาจจะต้องอะไรเหนื่อยหน่อยนะฮะแต่ว่าพื้นฐานดวงสิ่งที่คุณวางแผนไว้มีเกณฑ์ที่จะบรรลุเป้าหมายและมีมุมที่จะประสบความสำเร็จครับในช่วงนี้ฮะดาวการงานอยู่ในภพวินาศนะฮะแปลว่าบางสิ่งบางอย่างปุ๊บไม่ต้องออกหน้าออกตาก็มีคนออกหน้าออกตาให้ก็ได้นี่คือข้อที่1นะครับข้อที่2ครับใครที่รอคอยในเรื่องเกี่ยวข้องกับความหวังเรื่องของการที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็สามารถที่จะมีข่าวดีในช่วงปัจจุบันนี้ครับ3ถ้าคุณนั้นนะฮะเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวนะครับดาวการงานเป็นมหาจักรนะครับมันแปลว่ามีออเดอร์ที่คึกคักครับสมมุติว่าคุณเป็นร้านขายอาหารแล้วกันนะแบบว่าแบบติดถนนเลยแบบธรรมดาเลยนะแต่ไปไปมาปุ๊บมีคนสั่งข้าวกล่องมานะ100ห่อ ต้องทำให้ทันนะแต่ต้องเก็บเงินมัดจำด้วยนะไม่เก็บเงินมัดจำไม่ได้นะเดี๋ยวโดนหลอกนะนี่ต้องระวังไว้นะฮะมีมิจฉาชีพเยอะช่วงนี้เพราะฉะนั้นมันมีแบบว่ามีรายได้นะคือคึกคักนะฮะเข้ามาในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะที่เหลือนะฮะคุณจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของคุณ ถือว่าเหนื่อยมาตลอดทั้งปีในยุคช่วงโควิดนะฮะอยากจะเอาเงินไปสันทนาการก็เชิญตามสะดวกอยากที่จะเอาเงินนั้นไปใช้หนี้ก็สมควรที่จะดีเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมของดวงชะตาชีวิตณขณะนี้เป็นภาพรวมที่ค่อนข้างที่จะคึกคืนคึกคักในเรื่องเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในช่วงนี้อย่างแน่นอนทั้งเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานและเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินครับอาจารย์ผู้ขอ การันตีครับเนี่ยมั่นใจนะตามนี้นะส่วนเรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ตามดวงแล้วเนี่ยนะยังไม่มีดาวบาปพระเคราะห์อะไรนะฮะเบียดเบียนอยู่ในช่วงณขณะนี้อยากมีก็มีไปแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างตัวคุณเองเนี่ยมันจะมีมุมของการไหมแบบ รู้สึกเบื่อ นะเบื่อคู่ เบื่อครอบครัวบางช่วงบางตอนอะไรแบบนี้นะถ้ารู้สึกว่ามีมุมแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะต้องรีบแก้ไขนะไม่งั้นเนี่ยต้องไปหา อะไรที่สายสัมพันธ์กันนะฮะแล้วแต่คู่ของใครอ่ะนะว่าการสายสัมพันธ์เนี่ยจะทำแบบไหนให้มันกระชับแนบแน่นนะมากกว่าเดิมแต่สมมุติว่าอะไรแบบเดิมๆเอื่อยๆเฉยๆเปื่อยๆมันก็จะเอื่อยๆเฉยๆเปื่อยๆนะต่อไปนี่คือสิ่งที่อาจารย์ไม่แนะนำนะครับผมจะต้องรีบแก้ไขนะครับผมตามนี้ครับเอาละฮะ แต่ว่านี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะครับ ใครที่อยากที่จะนะรู้ดวงนะฮะมากกว่านี้นะฮะเป็นการส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะนัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ Line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ